คนชอบถามว่าทำไมผมต้องออกแบบพลาสติก เราไม่ได้กำลังออกแบบพลาสติก แต่กำลังออกแบบชีวิตในอนาคต เวลาที่เราออกแบบสินค้าเนี่ยเราก็มีการติดตามผลนะ เราไปออกงานแฟร์ต่างประเทศ เราก็ไปดูความเปลี่ยนแปลงของดีไซน์ใหม่ๆ ไปดูทุกปีทุกปีเนี่ยของที่มันใหม่อ่ะมันใหม่ในเรื่องรูปทรง ใหม่ในเรื่องเทรนด์สี มันเป็นใหม่ในลักษณะเนี้ยแบบแฟชั่นเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราคอยตามเรื่องอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยคุณค่าที่เราออกแบบเนี่ยมันมีอยู่แค่นี้เองเหรออีกทางนึงเนี่ยไอ้ข่าวเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็แรงขึ้นเรื่อยๆนะย้อนไปย้อนมาเนี่ยมันก็เกิดจากการออกแบบนี่แหละมันก็เลยทำให้เรากลับมาคิดว่าควรจะเลือกนะว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งของการออกแบบแล้วเกิดปัญหาหรือจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ออกแบบแล้วแก้ปัญหา เหมือนกับเราเลี่ยงบริโภคไม่ได้นะคือยังไงต้องใช้มันไม่มีทางเลือกให้เราสักเท่าไหร่แต่ว่าเราใช้แล้วเนี่ยเรารับผิดชอบอะไรได้แค่ไหนทำดีที่สุดได้แค่ไหนตรงนั้นเนี่ยเป็นส่วนที่เริ่มจากตัวเรานะ ของทุกอย่างเนี่ยที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆมันจะเกิดจากเล็กๆก่อนแล้วค่อยๆขยายการที่เราทำดีไซน์เนี่ยแล้วมี story ต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สร้าง Impact ในเชิงของปริมาณไม่ได้เอาขยะมหาศาลมาใช้แต่ผมมองว่าจุดนี้มันอาจจะไปคลิกไปเปลี่ยนใจคนไป ให้แรงบันดาลใจตรงนั้นต่างหากที่เราคาดหวังว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนไม้ขีดที่ไปจุดประกายนะสามารถที่จะสร้างไฟแห่งการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาได้ ก็เริ่มจากการใช้วัสดุก่อนเลยเราจะบอกให้คนรีไซเคิลเรารีก่อนเราเลือกใช้วัสดุที่มันแบบเป็นวัสดุหมุนเวียน2ก็คือสิ่งที่เราเอาวัสดุรีไซเคิลมาเนี่ยความสามารถในการออกแบบจะได้ทำงานและในจุดนี้คือทำยังไงให้มันดูดีแต่กระบวนการทำเนี่ยมันซีเรียสไปอีกตรงที่ว่ามันจะต้องไม่ปล่อยมลพิษมันจะต้องใช้พลังงานไม่สูงมันจะต้องแบบดีต่อสิ่งแวดล้อม เวลาคิดเนี่ยมันต้องคิดทั้งกระบวนการอย่างวัสดุรีไซเคิลเนี่ยข้อดีของมันก็คือมันไม่ต้องไปเอามาจากธรรมชาติแล้วก็การแปรรูปจากของที่เป็นวัตถุดิบธรรมชาติมันใช้พลังงานเยอะนะแต่การบดไอ้สิ่งที่มันเป็นพลาสติกอยู่แล้วอ่ะให้กลับมาเป็นพลาสติกชิ้นเล็กอ่ะมันใช้พลังงานต่ำกว่ากันมากเลยแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเราก็ยังต้องคิดว่าใช้น้อยเนี่ยก็ต้องใช้ให้คุ้ม วิธีการออกแบบของเราก็ต้องมาคิดอีกว่ารูปทรงไหนจะทำให้ของเนี่ยมันเสียน้อย เพราะเราก็ไม่อยากจะใช้พลังงานในการผลิตแล้วได้ของที่ตก QC ออกมาอันนั้นก็คือเป็น waste อีกเราก็ออกแบบให้มันเป็นของที่ไม่ต้องตก QC ได้ง่ายอันนี้คือการพลิกมุมมองเพื่อให้การใช้พลังงานของเราเนี่ยมันไม่เป็นไปเพื่อการผลิตที่สูญเปล่า การออกแบบให้แพ็คมันมีขนาดเล็กเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมันช่วยหลายอย่างหนึ่งค่าขนส่งมันน้อยลงแล้วเขาก็ขนส่งด้วยรถยนต์ธรรมดามันก็ปล่อยมลพิษด้วยถูกไหมขนส่งเยอะพลังงานก็เปลืองมลพิษก็เยอะด้วยเพราะนั้นการออกแบบครั้งเดียวมันตอบโจทย์ ในโรงงานของเราจะดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมได้ยังไงบ้างอย่างเรื่องการใช้น้ำที่เข้ามาเวียนในโรงงานอย่างเงี้ยอันนี้เราก็ใช้วิธีการทางธรรมชาติเพื่อที่จะช่วยให้น้ำมันระบายความร้อนก็เป็นการออกแบบหมุนเวียนน้ำแบบมีประสิทธิภาพจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่คุณไม่ต้องนึกถึงสิ่งแวดล้อมก็ได้มันเป็นเรื่องการลดต้นทุนด้วยคือมองไปพร้อมๆกัน จากวันที่ทำมาเนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปพอสมควรเลยนะแต่มันคงไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าผมทำหรอกเราแค่แบบมีส่วนร่วมเล็กๆอยู่ในนั้นนะ เราอยากจะสร้างอะไรให้มันมีคุณค่ามีบทบาทในระบบนิเวศว่าการมีเราอยู่มันทำให้ระบบนิเวศเนี่ยมันหมุนเวียนได้ดีขึ้นและเราก็ยังเป็นคนที่พยายามจะชวนให้คนที่คิดแบบเราเข้ามาร่วมเข้ามา action มากขึ้นด้วยอย่าเป็นแค่การคิดอย่างเดียว ความท้าทายสุดมันเรื่องของการสร้างความร่วมมือ เพราะว่ามันทำคนเดียวไม่ได้การไปสู่ Net Zero เนี่ยมันจะต้องให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วม ผมคิดว่าถึงแม้เราจะไม่ได้เป็นนักออกแบบนะแต่เราก็สามารถที่จะออกแบบชีวิตของเราได้ออกแบบสังคมของเราได้มาช่วยกันครับ